สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2569 เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2569 นี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่3สำรับในการพยากรณ์ สำรับแรกนะคะ จะเป็นศาสตร์ไพ่ออราเคิลเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลกันบ้าง ใบแรกนะคะ ใบแรกได้ ยิ่งรัดยิ่งเลือดนะคะ ยิ่งรัดยิ่งเลือดในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณเนี่ย มันอาจที่จะเจอกับอุปสรรค เจอกับขวากหนามแล้วมันก็เหมือนกับเราเนี่ยหาทางออกไม่เจอ มันกลายเป็นว่ายิ่งไปคิดยิ่งไปวกวนอยู่กับมันหรือบางคนเนี่ยอาจจะสลัดกับไอ้ความทุกข์ความวิตกกังวลหรือความเดือดร้อนต่างๆ ที่คุณกำลังได้รัด ยิ่งสลัดมันเหมือนเป็นการยิ่งรัดแน่น เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยมันเป็นช่วงของการที่คุณจะมีวิธีการ มีทางคลี่คลาย มีการที่จะทำให้แก้ไขในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ เรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากอะไร ความอดทนนะคะ อุปสรรคขวากหนามต่างๆที่มันเข้ามา มันทำให้คุณเจ็บ มันทำให้คุณมีความอดทน มันทำให้คุณมีความกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้น เขาเรียกว่าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ร้ายๆที่เอามาทำให้มันเป็นเรื่องราวดีๆกับชีวิตของคุณได้ ใบต่อมาได้ไพ่คำว่าแยกย้าย แยกย้ายในที่นี้ ในช่วงของเดือนก่อนหน้านี้นะ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้าเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นเดือนมกราหรืออาจที่จะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือปลายปี 68 มาแล้ว ปัญหาของคุณที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวของคุณเอง โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นะ มันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อนะคะ อาจจะมาจาก บุคคลอื่น อาจจะมาจากญาติพี่น้อง อาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมาอาจจะมาจากตัวของคนรักของตัวคุณเอง ที่มันสร้างปัญหาแล้วมันทำให้มา ปัญหาที่เขาสร้างขึ้นอาจจะโยงมาถึงตัวคุณทำให้คุณได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ บางคนได้คู่ครองไม่ดี สร้างปัญหาขี้เกียจไม่ทำงานทำการ มาทำให้เรามีหนี้มีสินต้องรับผิดชอบ เหมือนเป็นดินพอกหางหมู แล้วมันก็ทำให้เราเจ็บปวดกับการที่เรียกว่าเราเคยกินเคยใช้เคยกินเคยใช้จ่ายของเราอยู่แต่เพียงผู้เดียว มันก็ทำให้เรามีเงินใช้จ่ายอย่างฟุ้งเฟ้อสบายๆ แต่อยู่ดีๆพอมีความรักเข้ามากลับกลายเป็นว่ามาปล่อยภาระต่างๆ ให้เราต้องมารับผิดชอบชีวิตเขาเพิ่มอีกหนึ่งคน จนกระทั่งถึงขั้นที่เราเรียกว่าไม่ไหวละ มันต้องแตกแยกละ มันต้องแยกย้ายกันไปคนละทางละ ถ้าเธอไม่ปรับปรุงแก้ไข มาในช่วงของปี 69 นี้ พอเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นเดือนแห่งความรักนะ ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้น มันคือบทเรียน มันคืออุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตคู่ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกได้ว่า เมื่อมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วมันตังหงิดตังหงิดไปในทางที่ไม่ดีแล้ว คุณจะสามารถเลิกได้อย่างง่ายดาย หรือบางคนพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลย เอ้ย คนนี้มันดีกว่าคนที่เคยเข้ามาในชีวิตเรา บทเรียนมันสอนให้รู้แล้วว่า เขาเข้ามาเนี่ย จะมามีโปรโมชั่นหรือไม่มีโปรโมชั่น แต่เราจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีความรู้สึกได้ว่า เอ้ย คนนี้ดีจริงหรือไม่ดีจริง มันเป็นบทเรียนที่ทำให้ในช่วงเดือนแห่งความรักของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ย มันทำให้คุณตัดสินใจได้ดีและได้รอบคอบมากยิ่งขึ้น อะไรที่ไม่ดีมันจะทำให้คุณตัดทิ้งได้ง่าย แต่ส่วนสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้วนะคะ มีปัญหากัน มีความร้าวฉาน มีความแตกฉาน มีถึงขั้นที่จะเลิกลาหย่าร้างกัน แต่ถ้าคุณประคับประคองกันมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายลง มันจะทำให้คุณน่ะความอดทนของคุณ หรือปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้ มันจะทำให้หาทางออกได้ จะสามารถที่จะคงอยู่ด้วยกันต่อไปได้ คำว่าลึง ลึงหรือว่าศิวลึงอย่างที่คนเขา นับถือกันนะคะ บางคนก็นับถือศิวลึง คำว่าลึงในที่นี้เขาบอกว่า ปัญหาถ้าเป็นปัญหาเรื่องความรัก ปัญหาเรื่องความรักบางคน มันอาจจะมาจากเรื่อง บางคนชอบที่จะมีความสัมพันธ์กัน บางคนก็อาจจะไม่ค่อยอยากมีความสัมพันธ์เท่าไหร่ โดยเฉพาะผู้ชายจะอยากมีความสัมพันธ์มากกว่าผู้หญิง แต่ผู้หญิงจะรู้สึกว่าโอ๊ยอยู่ด้วยกันนานแล้วเบื่อละ อันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขกันนะคะ สำหรับโดยเฉพาะผู้ที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาตุล บางคนเนี่ย มีความต้องการตรงเนี้ยเยอะเกินไป บางคนไม่มีความต้องการในด้านนี้เลย แต่อีกคนยังมี นะคะ มันก็เลยทำให้มันเป็นปัญหาที่ทำให้ต้องแยกย้ายกัน ปัญหาที่เป็นเรื่องที่บางทีเราไปพูดให้คนฟัง แม้มันก็เป็นเรื่องน่าอาย แต่บางคนเดี๋ยวนี้ บางทีสมัยนี้นะ ไม่เหมือนสมัยก่อนรุ่นมาดาม เรื่องอย่างเงี้ยจะเป็นเรื่องน่าอาย แต่เรื่องสมัยเนี้ยเขาจะเป็นการที่พูดแล้วเอามาปรับเปลี่ยนแก้ไข เพื่อให้เป็นการดำเนินชีวิตคู่อยู่ได้อย่างมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นในช่วงใน ปัญหา ต่างๆของ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลน่าจะมาจากเรื่องความรัก แต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยอย่าลืมนะ มันเป็นเดือนแห่งความรักนะ มันจะมีการตกลงกันได้ มันจะมีการพูดกันได้ว่าอ่ะบางคนมากเกินไป แต่บางคนแทบไม่มีเอาซะเลย มันอาจจะมาหาจุดกึ่งกลางได้ มันจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจที่จะทำว่าอ่ะโอเค คุณไม่ชอบ คุณไม่นั่น อีกฝ่ายหนึ่งอยากยังมีความต้องการตรงจุดนี้อยู่แต่หยวนนะเพื่อประคองชีวิตคู่ให้อยู่ด้วยกัน แล้วมีความสุขได้อ่ะช่างมันแล้วกัน จุดนี้มองข้ามไป ถ้ามีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้ว อยากที่จะ ทำเขาเรียกว่าอะไร อยากให้มี ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบบางคนเขาก็ หยวนได้นะ ยอมได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นเรื่องการงานต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องการงาน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยก่อนหน้ามาเนี้ย ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลการงานของคุณอาจจะมีการถูกหักหลัง ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกกลั่นแกล้งต่างๆ บางคนอาจจะตกงาน บางคนอาจจะหลุดออกจากตำแหน่ง บางคนอาจจะงานที่ทำอยู่ หรือถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวมันก็อาจจะดูเงียบเหงาซบเซาไปเลยนะ ต้องไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง อย่างเช่น คุณอาจที่จะต้องคุณเคารพนับถืออะไร คุณกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้งานเหล่านั้นอ่ะ มันอาจจะมีคนอ่ะ ติดใจนะคะ หลงไหล ในเสน่ห์ในตัวคุณแล้วทำให้เขาไม่ไปจากคุณง่ายๆ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลตัวคุณเองก็ต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาด้วยนะ มันก็จะส่งผลดีให้กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆ ถามว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องงาน ไอ้ที่ร้ายๆที่มันผ่านมา มันกำลังจะผ่านไป แล้วมันกำลังจะเป็นเรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ทำอะไรที่มันซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมา แล้วมันจะเป็นเรื่องราวดีๆให้กับตัวคุณได้ ในเรื่องด้านหน้าที่การงาน อาจจะมีคนติดต่อมานะคะ อาจจะมีคนติดต่อมาทางโทรศัพท์มากยิ่งขึ้น คำว่าแบตหมด แบตหมดในที่เนี้ย แบตหมดมันไม่ได้หมดไปตลอดชีวิตนะ ชาร์จมันก็จะมีขึ้นมา ดังนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล ใครที่มีความรู้สึกว่าโอ้ยมันมีความทุกข์ก่อนหน้านี้มา แล้วฉันยังจะมาทุกข์ข้ามเดือนข้ามปี ให้คุณสลัดความทุกข์ทิ้งไป เริ่มชาร์จแบตใหม่ขึ้นมา กระตือรือร้นขึ้นมา ให้มากกว่าเดิม แล้วทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นได้ เพียงแต่ขอให้คุณอย่าท้อแท้ อย่าท้อแท้ อย่าหมดกำลังใจท้อถอย ไม่อยากทำอะไร ลุกขึ้นฮึดสู้ขึ้นมาใหม่ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจที่จะยังมีความหดหู่อยู่ในใจ ทำอะไรแล้วทำไมคนอื่นเขาก้าวหน้าได้เร็วกว่าเรา ทำไมเรารู้สึกว่ามันดูช้า มันดูช้าก็ช่างมันดีกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลย ช้าแต่ได้ลงมือทำ กับการไม่ลงมือทำแล้วรู้สึกว่ามันช้า มันช้าเพราะคุณไม่ลงมือทำ แล้วมันก็จะช้าไปเรื่อยๆ เพราะไม่ลงมือทำ แต่ถ้าช้า แล้วลงมือทำ มันก็จะค่อยๆขยับขึ้นจากการช้า มันก็อาจจะไปตีเสมอเขาได้ แล้วมันก็อาจที่จะแซงหน้าคนอื่นได้ อยู่ที่ตัวคุณว่ามีความกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหน มาดูไพ่คำโหราจะขยายความให้ชาว ราศีตุลหรือลัคนาตุลว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก ภูมิปาโล ภูมิปาโลในที่นี้เขาบอกว่าทำอะไรก็ตามต้องมีความหนักแน่นนะคะ ต้องมีความหนักแน่น ต้องมีความอดทน ในดังนั้นน่ะความหนักแน่นความอดทนของชาวราศีกัน ขออภัยชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล ที่คุณมีมาที่คุณผ่านกับอุปสรรคต่างๆมาเนี่ย เก็บเอามาเป็นประสบการณ์แล้วฝึกความอดทน อดทนต่อแรงกระทบต่างๆ คุณถึงจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ คุณจะสามารถเอาประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้รับมาเนี่ย มาสร้างเป็นประสบการณ์ที่เป็นโล่เป็นเกราะกำบังให้กับชีวิตคุณให้กับงานของคุณ แล้วคุณสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ให้ลูกให้หลานฟัง อาจจะเล่าเป็นเสมือนหนึ่งเป็นนิทาน แต่ถ้าจะไปบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นนะ อย่าทำอย่างนี้นะ พ่อเคยเจอมาแล้วนะ แม่เคยเจอมาแล้วนะ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คุณเชื่อเถอะ มันรับฟังแต่มันไม่เชื่อเผลอๆมันจะฟังแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่ถ้าเราเป็นการเล่าว่าเนี่ยชีวิตนะเคยเจอกับอุปสรรคแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ เล่าให้ฟังกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่ได้ไปบอกนะว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ เขาจะรับฟังบางทีเนี่ยมาดามเองอ่ะจะเล่าจากประสบการณ์ที่มาดามโดนกลั่นแกล้งเนี่ยเล่าแล้วเล่าอีกเล่าอยู่จนกระทั่งลูกบอกโอ้ยเล่าหลายรอบจนจำได้ละแต่ถามว่าประสบการณ์แต่ถามว่าเป็นสิ่งดียังไง สิ่งดีที่มันเกิดขึ้นคือเขาพอเขาโดนอะไรที่มันใกล้เคียงกับที่เราเป็น เขาจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยแม่เราเคยโดนแบบนี้ มันต้องระวัง แล้วเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยเคยกำลังโดนแบบแม่แบบนี้อยู่เหมือนกัน เราก็เลยจะเสริมเข้าไปเลยว่าระวังหน่อยละกัน คนสมัยนู้นที่สมัยแม่เขายังไม่ฉลาดเท่ากับคนสมัยนี้เพราะสมัยนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้ายิ่งกว่ามันอาจจะมีอะไรที่คิดได้ลึกล้ำมากกว่าของแม่ดังนั้นจะต้องระมัดระวังให้มากกว่านี่แหละคือการที่เรียกว่าภูมิปาโลคุณเอาประสบการณ์มาสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเองนะคะเอาประสบการณ์ที่แบบว่าโอ้โหสุดแสนที่จะเหน็ดเหนื่อยสุดแสนที่จะยากลำบากสุดแสนที่จะเจ็บปวดนะเอามาเป็นประสบการณ์ให้กับชีวิตคุณวิญญาณคำว่าวิญญาณในที่นี้เขาบอกว่า ต้องพูดถึงการที่เรียกว่า คุณมีสัมผัสที่6คุณมี sixth sense คุณมีอะไรที่ คอยเตือนคุณนะคะชาวราศีตุลจะมีเขาเรียกว่ามีเซนส์พิเศษที่จะคอยเตือนคุณหรือบางคนนะบางคนก็อาจจะไม่ใช่เซนส์อย่างบางคนเขาอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่รู้สึกรักเราเป็นห่วงเราเขาก็จะเกาะติดอยู่กับเราเขาก็จะมาคอยปกป้องเราเพราะฉะนั้นน่ะเราอย่าลืมหมั่นทำบุญนะคะหมั่นทำบุญให้ ทำบุญระลึกถึง ความมีบุญพระคุณของเขาว่าเฮ้ยบางทีกำลังจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นบางทีมาเตือนก่อนล่วงหน้าบางทีมาแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่าง พูดไปเดี๋ยวก็หาว่ามาดามพูดแต่เรื่องตัวเองแต่มาดามมาเจอแบบชนิดที่เรียกว่ามันไม่น่าเชื่อ ไม่เล่าเล่าแล้วยาว มันไม่น่าเชื่อจริงๆเตือนแบบชนิดที่เรียกว่าทำให้เรา คาบเกี่ยว กับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ดังนั้นชาวราศีตุลคุณมีนะ คุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นได้เชื่อเซนส์ของตัวเองบ้างอย่าดื้อรั้นนะ ถ้าดื้อรั้นแล้วอ่ะบางทีเซนส์เขาเข้ามาเตือนคุณแล้วแล้วคุณดื้อรั้นที่จะไม่ฟังเขาอาจจะไม่เตือนคุณก็ได้หรืออาจจะไม่เตือนคุณอีกเลยก็ได้นะคะดังนั้นนะเชื่อเซนส์ตัวเองไว้บ้างมันจะทำให้คุณนะคาดแคล้วจากเรื่องที่ไม่ดีได้ ใบต่อมากรรมะกรรมะมันคือการงานหน้าที่การงานต้องมีความกระตือรือร้นต้องมีความรับผิดชอบต้องทำอะไรแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอย่างที่มาดามพูดในตั้งแต่ไพ่ออราเคิลแล้วนะคะพอมาไพ่ภูมิปาโลก็ยังพูดถึงการงานที่ทำด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมานะแล้ว ถ้า คนเราน่ะทำด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเนี่ยคุณไม่ผิดศีลแล้วแน่นอนลูกค้า หรือว่า เจ้านายหัวหน้างานเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีกฎมีระเบียบของตัวเอง สิมันจะเป็นเรื่องราวดีๆในด้านหน้าที่การงานแล้วคุณมีโอกาสก้าวหน้าแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆจากเจ้านายจากหัวหน้างานจากลูกค้าของคุณได้เพราะฉะนั้นพยายามนะคะถ้าใครกำลังท้อแท้หมดกำลังใจลุกขึ้นฮึดสู้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์บอกได้เลยว่าอย่าทำตัวเป็นแบตหมด เติมแบตชาร์จแบตให้เต็มที่ลุกขึ้นฮึดสู้แล้วโอกาสดีๆจะเข้ามาอัตตะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำมันอยู่ที่ความคิดของคุณอัตตะมันคือพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวคุณ หรือแม้กระทั่งตัวตนของคุณว่าคุณควรจะทำแบบไหนนะคะอัตตะมันคือความคิดด้วยนะ ความคิดของคุณถ้าคุณคิดดีถ้าคุณคิดว่าฉันจะสู้ถ้าคุณคิดว่า ตอนนี้มันถึงเป็นช่วงจังหวะชีวิตมันน่าจะต้องพลิกฟื้นแล้วเพราะเดือนนี้มันเป็นเดือนใหม่แล้วมันเป็นการที่เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักถ้าใครโฟกัสเรื่องความรักก็จะคิดเฮ้ยมันเดือนแห่งความรักมันน่าจะมีรักดีๆเข้ามาเฮ้ยมันเดือนของ ปีใหม่ของคนจีน เปลี่ยนจาก ปีมะเสงมาเป็นปีมะเมียเอ้ยฉันชงดีหรือชงไม่ดีอาจจะมาดามจะบอกให้เลยปีมะเสงข้ามเข้าสู่ปีมะเมียเดือนนี้มันจะเป็นเดือนของซาฮะก็คือ ปีที่มันชงดีมี3ปีก็คือปีขานปีจอและปีมะแม3ปีนี้ชงดีขานจอมะแมดังนั้นน่ะใครที่เกิดใน3ปีนี้แล้วบังเอิญมาเกิดในราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณอาจที่จะ ในบรรดา12ราศีเรื่องราวดีๆ ในของชาวราศีตุลอาจจะไม่ได้ดีโดดเด่นเหมือนของคนอื่นแต่เรียกว่ากลางๆนะคะกลางๆค่อนมาที่จะยังไม่ดีเท่าไหร่นักแต่มันดีกว่าตอนก่อนนู้นนะมันดีกว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะมันกำลังค่อยๆจะดีอยู่ที่การกระทำอยู่ที่ความคิดของคุณคุณคิดดีมันก็จะทำดีถ้าคุณหมดแต่ท้อแท้หมดกำลังใจนั่งหมดกำลังใจอยู่อย่างนั้นนะไม่มีอะไรดีขึ้นมาแต่ถ้าคุณฮึดสู้ว่าเอ้ยฉันชาร์จแบตมาเต็มที่ละเดือนนี้ฉันจะลุยงานฉันจะโฟกัสเรื่องงานเดือนนี้ฉันจะลุยเรื่องความรักฉันจะต้องได้รักดีๆฉันเจอเรื่องเจ็บปวดมามากแล้วใครที่โสดอยู่อาจจะถูกคนรักทำให้เรา เจ็บปวดมากนักมันก็จะเป็นการตั้ง เขาเรียกว่า ตั้งกำแพงขึ้นมา ที่จะเปิดรับใครสักคนที่จะเข้ามาในตอนนี้ จะเป็นการ เลือกจะมีการเลือกมากขึ้นจะมีการดูมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยมันศีลเสมอกันไหมมันไปในทิศทางเดียวกันไหมมันต้องใช้ความพยายามมากเกินไปไหมถ้ามันใช้ความพยายามมากเกินไปไม่เอาดีกว่า แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราเท่าที่เรารักเขาเพราะมันจะทำให้มีความคิดความอ่านเพิ่มมากยิ่งขึ้นมาดูว่า ไพ่ยิปซีจะสรุปปิดจบให้กับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลว่าอย่างไรไพ่ใบแรกได้ราชินีไม้เท้าราชินีไม้เท้าบอกถึงความดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองของคุณที่มีมาโดยตลอดดังนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองจริงๆคุณเป็นคนพูดเก่งนะคุณพูดเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีแต่เสียตรงความดื้อรั้นที่ไม่ค่อยฟังใครมันจึงทำให้คุณน่ะเจ็บปวดทุกครั้งจากความดื้อรั้นของตัวคุณเองแต่คุณก็สามารถพูดเอาตัวรอดได้คุณเป็นคนที่ พูดเก่งหวานล้อมดีดังนั้นเอาประโยชน์ตรงนี้มาใช้อย่าไปใช้ ในทางผิดๆถ้าไปใช้เรื่องการงานก็เรียกว่างานที่ใช้เกี่ยวกับด้านการคำพูดหรืองานที่จะต้องเดินทางไปพบปะเจอลูกค้าไป present งานต่างๆบอกได้เลยประสบความสำเร็จได้เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์ที่มันผิดพลาดเอามาใช้มันจะทำให้คุณ รู้ช่องรั่วช่องโหว่แล้วไม่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ใบต่อมาได้ไพ่6เหรียญ6เหรียญก็บอกทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะอย่าทำอะไรด้วยการที่ว่า อย่าเอียงซ้ายหรืออย่าเอียงขวามากเกินไป ถ้าทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการเงินนี่สำคัญเลยนะถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันจะเสียชื่อคุณในภายภาคหน้าหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักความรักในที่นี้เขาบอกว่าซื่อสัตย์กับครอบครัวซื่อสัตย์กับคนที่เรารักมันก็จะทำให้ชีวิตคุณอะ ก้าวหน้าได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณออกแอบนอกลู่นอกทางแอบนอกใจแบ่งปันความรักของคุณไปให้คนอื่นมันจะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณหรือว่า โอกาสดีๆหรือว่าชีวิตกำลังจะดีขึ้นมันจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวราศีตุลอยู่ที่คุณต้องซื่อสัตย์ กับคนที่คุณรักด้วยนะคะใบต่อมา ได้2ถ้วย2ถ้วยเป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีตุลนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักง่ะเพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่อยากจะมีคนเข้ามามีไหมมีแต่จะรู้จักกัน ในช่วงจังหวะการทำงานอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันหรืออาจจะไปสัมมนาแล้วไปเจอกันในสายคนอยู่ในสายงานเดียวกันแต่อาจจะอยู่กันคนละที่คนละทิศละทางก็อาจที่จะมาเจอกันแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าบางคนบอกฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเพียงแต่คุณต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมาผู้ใหญ่ถึงจะสนับสนุนคุณถ้าคุณมีการตุกติกหมกเม็ดเกิดขึ้นนะเขาไม่สนับสนุนคุณจริงๆนะใบต่อมาได้ไพ่ Chariot Chariot บอกถึงการที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีความคิดความอ่านดีนะคะคุณมีพรสวรรค์ในการแก้ไขปัญหาต่างๆบางทีมันอาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันกระทันหันแต่คุณสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ๆ ก็ตาม ดังนั้นเนี่ยความรู้ความสามารถของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยเอามาทุ่มเทกับการทำงาน มันก็จะส่งผลให้คุณก้าวหน้า งานยากงานลำบากงานที่คนอื่นเขาไม่เอาแล้วโยนกองมาให้เรา อย่าไปคิดว่านี่มันคือเรื่องทุกข์ใจนี่มันคือเรื่องไม่ดี ให้คุณคิดไปเลยว่าเนี่ยมันคืองานท้าทายความสามารถ เจ้านายจะได้มองเห็นผลงานของคุณ จะมองเห็นมากหรือเห็นน้อยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและการวางตัวของคุณ คุณใจร้อนเกินไปไหม คุณพูดจาดูแข็งกระด้างไหม อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นไหม <coughs> ถ้าคุณทำได้ มีโอกาสที่ดีเข้ามาแน่นอน เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอาจจะ ไม่ค่อยได้เต็มที่เหมือนราศีอื่นๆ แต่เรียกได้ว่าดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านๆมา แต่ยังไม่ได้ดีแบบดีมาก ดีในระดับกลางๆนะคะ ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ